สวัสดีครับผมวิลลี่ครับวันนี้เราอยู่ในรถ Volvo V60 ตัวใหม่ป้ายแดงเลยครับ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลยครับกับเทคโนโลยีสุดล้ำครับมันคือระบบ Interface Android ครับถ้าเข้าไปที่จอเดิมของรถครับจะเจ๋งขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว ครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับในรถ Volvo V60 ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยครับ รุ่นนี้จอเดิมเป็นหน้าจอแบบเทสลามาเลยครับ เราก็ได้ทำการติดตั้งเป็นระบบ Interface Android สุดล้ำเข้าไปครับ เข้าไปที่จอเดิมของรถครับ ระบบ Interface Android ครับ เสร็จสมบูรณ์แบบครับนี่ครับ รองรับการใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับนี่ครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างให้เลือกชมมากมายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ
Share my life, take me for what
ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
I am, 'cause I'll never change all my colors for you.
สวยงามครับ
I don't wanna have to know very much further. I don't wanna have to go where you don't follow.
ระบบ Interface Android ในรถ Volvo V60 ครับ
I don't hold it back again. This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. Your love I remember forever. Don't make me close
นอกจากนี้นะครับท่านยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ
wanna hurt anymore.
เราไปยัง JOOX Music ครับ JOOX Music ครับ ฟังทั้งเพลงไทยเพลงสากลครับ ที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟัง JOOX นะครับยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ
Make me feel so brand new.
แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ
And
สะดวกครับ
wanna spend my whole life with you.
และนอกจากนี้นะครับยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับ
Say it
ท่านสามารถโหลด USB หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ
since we've been together, loving you forever is what I.
ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ High Def ต่างๆครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห กระหึ่มเรื่องหนังครับ ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ เส้นเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยครับนี่ครับ เมื่อคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ ลงตัวครับกับเทคโนโลยีสุดล้ำในรถ Volvo V60 คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่กับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ